สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแก้วน้ำที่ซื้อมาจากคาเฟ่ Amazon นะครับผม จะเป็นตัว ซีรีส์ Ordinary นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูจากกล่องกันดีกว่า ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรครับ จะมี แค่บอกว่านี่เป็นตัว คำแนะนำแล้วก็เงื่อนไขการรับประกันนะครับผมเก็บใบเสร็จไว้ได้ จะเป็นตัวชื่อชื่อรุ่น Amazon Ordinary Stainless Tumbler Greyry แสดงว่าเป็นสีเทานะครับ โอเค มาดูดีไซน์กัน อ่า สีออกเทาๆ ด้านหลังก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร มีตัวที่รองมาให้แล้ว ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับผม คำแนะนำคำเตือนว่าไม่ควรห้ามเอาเข้าไมโครเวฟ แล้วก็ ล้างด้วยมือเท่านั้น เป็น stainless steel แล้วก็ ห้ามนำไปใส่ช่องฟิตนะครับ ตรงนี้ก็ จะมี สัญลักษณ์ Amazon อยู่ อย่างนี้เป็นตัว ฝาด้านบนนะครับ จะมี คาเฟ่ Amazon เป็นตัวอักษรเขียนไว้ ตัวเนี้ยมันผมเห็นที่ร้านมันมีอยู่สามสีเนาะ เป็นสีเทา สีเขียว แล้วก็เป็นสีส้มอิฐ ประมาณนั้น ตัวรูเนี่ย มันน่าจะใส่ได้ของ Amazon ได้พอดีนะครับ ทั้งแบบ สำหรับเครื่องดื่มปั่นกับเครื่องดื่มปกติ เดี๋ยวผมลองดู อันนี้เป็นหลอดเครื่องดื่มปกตินะครับ โอเค ใส่เข้าได้ แสดงว่าหลอดอีกแบบหนึ่งก็ใส่ได้สบาย ตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นหูหิ้วได้ เวลาถืออะไร หรือหรือปิด นี่ โอเค น้ำก็ไม่ออก ตัวฝาเป็นเกลียวนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นี่เป็นเกลียว จะมีตัวซีลยางอยู่ข้างใน ตรงนี้ มันอยู่ลึกไปหน่อย ไม่แน่ใจว่าตอนแกะมาล้างจะยากไหม โอเคครับ แล้วก็ด้านในจะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผม เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ